ขึ้นไปเนี่ยก็จะไม่มีไอร้อนเหลืออยู่หรือเหลือน้อยมาก
ค่ะ อืม
นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยก็คือมันก็เรียกว่าเราแค่กักเฉยๆความร้อนยังอยู่
ค่ะ อืม
นะครับก็ยังไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่
ค่ะ
ต้อง3อย่าง
ต้องสามอย่างนี่คือระบบแรก
สะท้อนการระบาย
ระบายอากาศด้วยค่ะ
ครับ นะครับ
นี่เป็นระบบฝ้าระบบหลังคาแล้วก็ฝ้า
ครับ
ค่ะ
ฝ้าเพดานครับ
ฝ้าเพดานใช่ค่ะ
นะฮะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ 2นะครับก็คือเป็นระบบที่เป็นผนัง
อันที่สองค่ะ ค่ะ
นะครับผนังบ้านเนี่ยแหละครับนะฮะผนังเย็น
ผนัง เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในได้นะคะ
นะครับ นะฮะอันนี้ก็3เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะสามยังไงคะ
เราเป็น triple ฮะ triple protection
ค่ะ
เป็นระบบการป้องกัน มีถึง3ชั้น
ค่ะ
นะครับเป็นสินค้าที่เรียกว่าเป็น SCG Eco Value เนี่ยเอามาซ้อนกัน3ชั้นเลย
ราคาสามชั้น
ทะลุเข้าไปถึงตัวผนังบ้านทำให้ผนังบ้านร้อน
ค่ะ
นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีแกประหว่างตัวผนังบ้านกับตัวที่เป็นม่านกันแดดอยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งเราติดตั้งไว้มันจะห่างจากผนังอยู่15เซนติเมตรเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ช่องว่างตรงนั้นเนี่ยลมก็จะผ่านได้ มันก็จะทำให้ช่วยกันไล่ความร้อนไม่ให้ความร้อนมาเหมือนกับมาระอุอยู่ที่ตัวผนังบ้าน
อ๋อ ค่ะ
งั้นถ้าเกิดคนอยู่ในบ้านไปแตะที่ผนังเนี่ยจะเห็นในหนังโฆษณานะครับ
ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่ามันไม่ร้อน
ค่ะเพราะว่าค่ะ
ที่ทำให้แสงมันหรือความร้อนเนี่ยให้เข้าไปใต้หลังคาได้น้อยที่สุดทีนี้จากเดิมที่เราสะท้อนบางๆเนี่ยณวันนี้เนี่ยก็จะมีตัวแผ่นสะท้อนความร้อน
อืม อืม ค่ะ
นะครับที่ช่วยในเรื่องของความหนานะครับเพิ่มความหนาขึ้นมาให้มันอยู่ระหว่างแปพอดีนะครับเพราะเนี่ยในส่วนของความหนาที่ช่วยตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะเป็นแผ่นตัวอย่างที่มีอยู่นะครับพอวางไปจริงๆเนี่ยการวางเนี่ยมันจะอยู่ตามระยะของแป
ค่ะ อืม
ของหลังคานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความหนาของวัสดุเนี่ยจะทำให้เหมือนกับมันช่วยเก็บช่วยสะท้อนชั้นแรกคือสะท้อนก่อน แล้วอีกส่วนหนึ่งความหนาเนี่ยมันเป็นการเก็บกัก
ค่ะ
ของความร้อนที่อยู่ในฉนวน
อืม
นะครับ แต่ความร้อนส่วนที่ผ่านลงมาได้อย่างที่พี่อนุวัฒน์บอกว่ามันก็อยู่ใต้หลังคาใต้ฝ้าเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยควรจะเป็นระบบ
อืม
เพราะว่า
อืม
ความร้อนที่มันมามากสุดเนี่ยตัว ฉนวนกันความร้อนนะครับ ซึ่งแนะนำว่าการใช้ฉนวนกันความร้อนของสเตคูที่หนา 6 นิ้วเนี่ย
ค่ะ
ความหนานะครับด้วยความหนาแต่น้ำหนักเบา
6 นิ้วที่เห็นนะคะ ค่ะ
เพราะเนี่ยการทำงานในการเก็บกักความร้อนนี่ได้ดี เพราะเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยในการป้องกันความร้อนที่จะลงไปในบ้าน ซึ่งมามากสุดจากของระบบความร้อนที่เข้าไปในบ้านนะครับ
ค่ะ
แต่ความร้อน
เดี๋ยวรอดู
รอดู ใช่
ค่ะบ้านในฝันของวุ้นเส้นบ้านในฝันของชาคริตเป็นยังไงคะ
จริงๆก็เท่าที่คิดไว้นะคะ ก่อนจะมาเจอกัน แล้วพอมาเจอกันก็มาคุยกันว่าบ้านในฝันของแต่ละคนเป็นยังไง
ค่ะ
สรุปว่าคล้ายๆกัน และที่สำคัญคือ
ค่ะ
เขามีแปลสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงาน
อืม
แต่งงานแล้วนะคะ เราก็ต้องมีการลดค่าใช้จ่ายลงบ้างนะคะ
เดี๋ยวจะค่าไฟจะมาอย่างที่พี่สัญชัยพูด
ใช่จะมาเปลืองนู่นเปลืองนี่ไม่ได้อะไรที่เราประหยัดได้เราก็เลือกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้บ้านที่ตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนมากๆแอร์ยังเอาไม่อยู่
ค่ะ
อยากให้บ้านเย็นขึ้น
อืม
โดยที่เรา
เพราะเดี๋ยวนี้โลกก็ร้อนขึ้นทุกปีปีละ 1-2 องศาซึ่งผลที่เกิดขึ้น
ร้อนร้อนเกินไปค่ะช่วงนี้
ระหว่างครอบครัว แต่สำหรับตัวบ้านแล้วขอไม่อุ่นนะฮะขอเย็น
อ๋อเย็น
ขอเย็นไว้ก่อนซึ่งอากาศอย่างที่บอกนะครับโลกเราก็อากาศร้อนขึ้นทุกปี
ค่ะ
โดยเฉพาะทางด้านโซนเอเชียทางบ้านเราเนี่ยแล้วเมืองไทยเราก็อยู่ตรงเส้นใกล้ๆแถว equator ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างจะมีความร้อน
อืม
มากกว่าที่อื่นในหลาย ๆ ประเทศนะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่จะศึกษา หรือว่าจะทำบ้านสักหลังเนี่ยก็ต้องศึกษากันให้ดีๆ
อืม
เพราะว่า ถ้าเกิดทำมาปุ๊บผิดทิศทาง
อืม
แล้วตัวอาคารสร้างมาปุ๊บดันไปเก็บความร้อนไม่ใช่ความเย็นนี่ก็ยุ่งเลยทีนี้
อืม อืม
สองครับ
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดู
รอดูใช่
ว่าปีนี้เป็นยังไง
ค่ะบ้านในฝันของคุณเส้นบ้านในฝันของชาคริตเป็นยังไงคะ
จริงๆก็เท่าที่คิดไว้นะคะ ก่อนจะมาเจอกัน แล้วพอมาเจอกันก็มาคุยกันว่าบ้านในฝันของแต่ละคนเป็นยังไง
ค่ะ
สรุปว่าคล้ายๆกัน และที่สำคัญคือ
ค่ะ
เขามีแปลนของแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงาน
อืม
แต่งงานแล้วนะคะ เราก็ต้องมีการลดค่าใช้จ่ายลงบ้างนะคะ
เดี๋ยวจะค่าไฟจะมาอย่างที่พี่สัญชัยพูด
ใช่จะมาเปลืองนู่นเปลืองนี่ไม่ได้อะไรที่เราประหยัดได้เราก็เลือกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้บ้านที่ตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนมากๆแอร์ยังเอาไม่อยู่
ค่ะ
อยากให้บ้านเย็นขึ้น
อืม
โดยที่เรา
เพราะเดี๋ยวนี้โลกก็ร้อนขึ้นทุกปีปีละ 1-2 องศาซึ่ง
ร้อนร้อนเกินไปค่ะช่วงนี้ประหยัดพลังงานได้ด้วยเราไม่ต้องเปลือง
ค่ะ
ใช่
แอร์อีกแล้วเพราะว่าได้ข่าวว่าสามารถลดพลังงานไปถึง 37%
อ๋อเฉพาะตัว ที่สะท้อนกับการร้อน
สะท้อนใช่ แล้วก็ถ้า
ใช่
อัลตราคูล
เกิดเพิ่มฉนวนเข้าไปอีก ก็จะลดถึง 45%
คือสำหรับ
อืม
คนที่ทำบ้านไปแล้ว แต่ว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะมาเริ่มใหม่จะรื้อทั้งบ้านทั้งหลังเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่จำเป็นคือโอเคอาจ จะไม่สามารถติดตัว Ultra Cool
อืม
ตัวสะท้อนกันร้อนได้เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าว่าคุณต้องรื้อหลังคาใหม่หมดแต่ถ้าเกิดมาเปลี่ยนใช้ตัว Stay Cool เนี่ยสามารถทำได้คือการที่ไปปู ตัวฉนวนกันร้อนบนฝ้าเนี่ยเหนือฝ้าเนี่ยนะฮะใหม่ ซึ่งเฉพาะตัว สมมติของไอตัว Ultra Cool ตัวเดียวนะไม่ได้ใช้รวมกันสมมติตัวที่ติด
ค่ะ
กับหลังคาเนี่ยมัน ประหยัดพลังงานประหยัดไฟฟ้าได้ถึงประมาณ 35%โอเคเราตัดไปถ้าเกิดบ้านที่สร้างไปเสร็จแล้วทำไม่ได้แต่คุณมาเลือกใช้ตัว
อืม เป็นบ้านเก่า
Stay Cool นะที่เป็นฉนวนกันร้อนเนี่ยเฉพาะตัว 6 นิ้วนะฮะก็รู้สึกว่ากันความร้อนได้ถึง
อืม
47% ซึ่งมากกว่าตัว Stay Cool ข้างบนอีกเพราะฉะนั้นคุณก็เลือกสามารถมีทางเลือกที่คุณใช้ได้คุณมาเปลี่ยนใช้ตัว
ข้างบน
Stay Cool ได้
ค่ะ
แล้วตัวรอบๆบ้านภายนอกก็ยังมีตัวม่านกันแดดอีกที่ทำออกมาที่ก็คือจะเป็นสวยงามเป็นเหมือนระแนงไม้ที่จะ
อืม อืม
set off ไป set back อีกประมาณสักจากผนังบ้านประมาณสัก15
ค่ะ
เซนอะไรเงี้ยมันก็สามารถกันแดดกันความร้อนแล้วก็สวยงามได้อีกด้วย
อืม
ก็มีหลายทางเลือกมีหลายวิธี
ค่ะช่วยระบายอากาศได้ด้วยอย่างที่บอกนะคะหมวยคิดว่าบ้านของติ๊ดและวุ้นจะต้องเป็นบ้านที่ค่าไฟถูกแน่นอน
ใช่ ก็ด้วยฮะกะจะทำโซล่าแล้วด้วยฮะแบบว่า
ไม่ยาก
ก็มี ทางเลือกที่ดีนะคะ
Go green go green ใช่เพราะคือเราก็คือเป็นคนที่ชอบเนื้อที่นะครับชอบบ้านที่มีเนื้อที่อะไรอย่างนี้แต่พอทำแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่อง maintenance ต่างๆที่มันจะต้องตามมาเดี๋ยวนี้นะครับก็คือเสียตังค์ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้เป็นวัสดุไม่ใช่เป็นระบบที่แพงเลยคือทำไปทำมาแล้วเนี่ยราคาก็อาจจะใกล้เคียงกับที่คุณ
อืม ค่ะ
ทำบ้านปกติ
อืม
แต่ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้ความเย็นกลับมาเท่ากับที่คุณแบบว่าทำที่ใช้ตัวนวัตกรรม
บ้านเย็น
ระบบบ้านเย็นสามระบบเลยครับ
ค่ะอย่างที่พี่สัญชัยบอกว่าคุ้มค่าแน่นอน
ครับ
มาอยู่ไปแล้วก็จะโชคดีมากถ้าคุณกำลังสร้างบ้านใหม่แล้วก็ให้ความใส่ใจกับเรื่องระบบบ้านเย็นนะคะจริงๆแล้วนอกจากทั้งคู่ให้ความใส่ใจเรื่องระบบบ้านเย็นแล้วเนี่ยผมทราบว่าคุณก็สนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ใช่แล้วค่ะ
มากๆค่ะ
ก็ รู้สึกว่าวันนี้นะคะที่ของตราช้างเนี่ยก็ได้รางวัลด้วย
ค่ะ
ค่ะที่ SCG Eco Value ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้ก็สามารถรับประกันได้แล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของ SCG ทุกอย่างเลยก็ได้ยินมานานแล้วว่า
อืม
ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ 100% เลย
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นใยแก้วใช่ไหมคะที่สามารถแบบว่าเหมือนเราประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้เยอะมากๆเลยนะคะก็เลยคิดว่าอันเนี้ยถ้าเราเลือกแล้วเราก็สามารถเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะสามารถช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะ
อืม เราสามารถจะมีส่วนร่วมได้เพราะว่าทุกกระบวนการผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมด
ใช่แล้ว
ใช่แล้วคือสมมติว่าถ้าเกิดคุณไปมี
ค่ะ
สถาปนิกคนดีไซน์บ้านนะครับจากที่อื่นก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาดีไซน์บ้านไปเสร็จปุ๊บก็เอา
ค่ะ
ไม่วัสดุเอง
แบบเนี่ยมาคุยกับราช้างแล้วเดี๋ยวเขาก็มา mix match ให้กับคุณได้คือไม่ใช่ว่าคุณจะต้องทำตั้งแต่แบบว่า
ทุกอย่าง
รากขึ้นมาใช่คือคุณสามารถเอาแผนของคุณมาแล้วมาปรับมา adapt กับที่นี่ได้ซึ่งตรงนี้คือเขาก็รับ open ตรงนี้ให้ใช่
ใช่ ครบวงจร
อืม
ครบวงจร
แล้วก็จะตรงกับที่คุณอนุวัฒน์บอกด้วยนะคะว่ามีเท่าไหร่เนี่ยงบประมาณเท่าไหร่ก็มาคุยกันขอเพียงให้เข้ามาคุย
ใช่ให้มีส่วนร่วมให้ช่วยเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับผมว่าฟังแล้วดูดี
เรามีคำแนะนำ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นโครงการที่ดีด้วย
ค่ะอยากให้เชิญชวนนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังสร้างบ้านให้เข้ามาใช้ระบบบ้านเย็นของตราช้างเรียนเชิญค่ะวุ้นก่อนก็ได้ค่ะ
ว่าใครๆก็อยากมีบ้านที่เย็นนะคะไม่ต้องบ้านหรอกอยากไปอยู่ในอากาศดีๆทั้งนั้นแหละแล้วบ้านนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเลยว่าน่าเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็เป็นจุดที่เราแบบสามารถทำกิจกรรมร่วมกันแล้วถ้าเกิดมันแบบบรรยากาศไม่ดีอากาศร้อนอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าโอ้โหเราไม่ค่อยอยากอยู่บ้านเราจะทำให้บ้านน่าอยู่ยังไงก็วิธีนี้ก็ช่วยได้อย่างที่คุณบอกว่าเลือกวัสดุที่ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นวัสดุที่ประหยัดพลังงานแล้วก็ช่วยให้บ้านเย็นขึ้นอย่างที่ SCG ทำให้อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับทุกคนมากๆ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับคือทุกอย่างคือสำหรับคนที่จะกำลังจะปลูกบ้านนะครับก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างต้องมีการแผนล่วงหน้าคือมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันเป็นเรื่องใหญ่นะบ้านเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางแผนให้ดีนะครับก็อยากให้คุณลองเข้ามาปรึกษากัน
ค่ะ
นะครับสำหรับคนที่กำลังจะสร้างบ้านใหม่ก็ดีหรือว่าคนที่มีบ้านเก่าอยู่แล้วก็ดีแล้วรู้สึกว่าบ้านตัวเองเราอยู่แล้วเรารู้สึกร้อนอากาศมันร้อนจริงแล้วคือเราหนีไม่ได้เราหลอกตัวเองไม่ได้ว่ามันร้อน
อืม
นะครับแล้วก็อยากจะลดค่าไฟอยากจะแบบว่าไม่ต้องเปิดแอร์ทั้งวันมีวิธีอะไรไหมก็ลองเข้ามาปรึกษาดูครับผมว่าที่นี่ทางตราช้างเนี่ยก็มี
ค่ะ
ทางเลือกแล้วก็มีวิธีที่ช่วยคุณได้เยอะมาก
ค่ะมุมไหนในบ้านที่เป็นมุมโปรดแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันมากที่สุดคะ
ห้องรับแขก
ห้องรับแขกครับ
เออตอนแรกคิดว่าห้องครัวนะคะเพราะว่า
อ๋อก็ตอนนี้เราอยู่คอนโดมันติดกันครับก็จะคอนโดครับก็ทำอาหารไปด้วยอุ่นอาหารไปด้วยทำบ้างอุ่นบ้าง
มันติดกัน เออ เราชอบ
ค่ะ
ดูหนังนะคะดูดีวีดีอะไรอย่างนี้
ใช่ดูดีๆครับ
เออ
ถ้าเมื่อคืนก็นั่งจกข้าวเหนียวยังอาหารเหนืออยู่เมื่อคืนนี้ก็ มาทานที่บ้านครับก็
ค่ะ
ที่คอนโดเราก็นั่งดู
ก็เป็นที่ที่แบบว่าเหมือนพวกเราแขกเราทำได้ทุกอย่าง
ครับ
อืม
ทั้งกินทั้งนอนนั่งเล่นหรืออะไรบางทีก็หลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่
อืม
แล้วก็นั่งคิดกันอยู่ว่า
เป็นที่ happy
ค่ะ
เดี๋ยวต้องเช็คดินฟ้าอากาศกับธรรมชาติแล้วนะเพราะเราก็คงจะต้องสร้างบ้านเริ่มสร้างบ้านกันเร็วๆนี้แล้ว
เขาอยากสร้างบ้านแล้วอะค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะคิดว่าจะใช้เวลาสร้าง นานแค่ไหนคะ
ของผมเท่าที่คุยไว้เนี่ยแผนบ้านก็น่าจะ2 ปีกว่าๆจากวันเริ่มนะน่า2
อืม
ปีกว่าถึง3
ค่ะ
ปีแต่ว่าถ้ามีวิธีไหนที่ทำเร่งให้มันช่วยได้เร็วขึ้นแล้วก็นะฮะแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงขึ้นผมก็ยินดีครับ
เร็วกว่านี้
อืม
ต้องปรึกษาดู
เดี๋ยว
ครับ
ถ้าสร้างเสร็จแล้วขอไปชมได้ไหมคะขอไปจก้เขาจกอาหาร
ได โอ้
ก็
เหนือ
ยเชิญเลยค่ะ
ได้
ที่ห้องรับแขกด้วย
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณวุฒิขอบคุณติ๊กนะคะที่ให้เกียรติกับทาง
ครับ
SCC ให้เกียรติกับทางป่าช้างในวันนี้ค่ะเสียงตบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ได้ทราบแนวคิดนะคะเรื่องของบ้านเย็นจากทั้งสองท่านค่ะในช่วงนี้นะคะเรียนเชิญคุณอนุวัฒน์นะคะมอบช่อดอกไม้ให้กับทั้งสองท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ สองคนช่อเดียว มาคู่กัน ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างภาพสื่อได้บันทึกภาพนะคะ วันนี้ได้ฟังแนวคิดนะคะเราได้ทราบความตั้งใจของจิ๊บและก็วุฒิด้วยนะคะ
แดดแรงขนาดเนี้ย บ้านคงร้อนน่าดู เอ๊ะ ไม่ร้อนนี่
ไม่ต้องห่วงครับ ผมติดผนังเย็นแบบ Triple Protection เทคโนโลยีล่าสุดจากตราช้าง 3 ชั้นกันความร้อนสุดๆเลยครับแม่ นอกบ้านก็ยังติดม่านกันแดดอีกชั้น ทั้งกรองทั้งกัน บ้านเราเลยทั้งเย็นทั้งประหยัดแอร์ครับ
แหมเธอนี่อีโคสุดๆเลยนะ
บ้านเก่าบ้านใหม่ก็เย็นได้ด้วยระบบบ้านเย็นตราช้าง นวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
เนี่ยเหรอห้องนอน อยู่ใต้หลังคาแบบเนี้ย คงเปลืองแอร์น่าดู
ผมเลือกระบบหลังคาและฝ้าเย็นตราช้าง ที่รวมเทคโนโลยีสะท้อนความร้อน กันร้อน และระบายความร้อน สะท้อนด้วยแผ่นสะท้อนความร้อนหนาพิเศษ กันร้อนด้วยฉนวนอย่างหนา 6 นิ้ว ระบายความร้อนออกด้วยฝ้าชายคา บ้านเราเลยทั้งเย็นทั้งประหยัดครับ
ช่างเลือกนะ
บ้านเก่าบ้านใหม่ก็เย็นได้ด้วยระบบบ้านเย็นตราช้าง นวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ร้อนจัง เอ๊ะ ไม่ร้อนนี่
ผมติดผนังเย็นแบบ Triple Protection ล่าสุดจากตราช้าง นอกบ้านก็ยังติดม่านกันแดดอีกชั้น บ้านเราเลยทั้งเย็นทั้งประหยัดแอร์ครับ
เธอนี่อีโคสุดๆเลยนะ
บ้านเก่าบ้านใหม่ก็เย็นได้ด้วยระบบบ้านเย็นตราช้าง